ค่ะ คราวนี้ไปดูบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งของการอภิปรายในญัตติด่วนญัตตินี้นะคะ คุณ รังสิมันต์ โรมค่ะ ได้ลุกขึ้นอภิปรายญัตติด่วนนะคะโดย ในช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะมีการนำเอาภาพประกอบขึ้นสไลด์เป็นภาพแกนนำกลุ่มอาชีวะราชภักดี ถ่ายรูปคู่กับคุณชาดาไทเศษค่ะ แล้วก็มีข้อความระบุมีการเซ็นเซอร์ข้อความบางส่วนในภาพว่าพรุ่งนี้เจอปะทะไม่เจรจาถ้าจุดจุดจุดไม่พร้อมทำดีไม่ได้อย่าเนรคุณเจอกันพรุ่งนี้ทะลุวังผู้ใหญ่ที่รู้จักของงดนะครับ คุณรังสิมันต์เอาภาพนี้ขึ้นประกอบสไลด์ในการอภิปรายค่ะแล้วก็บอกว่าวันนี้เราเห็นสัญญาณที่ชัดเจนในการสร้างความหวาดกลัวของกลุ่มสปปส.มีการโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียระบุว่าจะเชือดไก่ให้ลิงดูจะเก็บตะวัน คุณโรมใช้คำว่าจะเก็บคุณตะวันขู่ฆ่าน้องหยก หรือว่ากลุ่มอาชีวะราชภักดีที่ขู่ว่าจะจัดการกับนายสายน้ำนี่คือกลุ่มคนที่จะนำความรุนแรงความหวาดกลัวเข้ามาสู่สังคมผ่านบุคคลสำคัญคือนายชาดาไทเศษที่มีการพูดถึงการเนรคุณแผ่นดินการปลุกปั่นแบบนี้เป็นการปลุกปั่นให้สถานการณ์ร้ายแรงกว่าความเป็นจริงและจะทำให้คนในสังคมรู้สึกไม่ปลอดภัยและท่านจะสร้างมาตรการรักษาความปลอดภัย ในเมื่อสุดท้ายผีที่ท่านสร้างขึ้นมาก็มาจากพวกท่านเองนะคะ คุณรังสิมันต์พูดแบบนี้เนี่ยทำให้คุณชาดาลุกขึ้นตอบโต้ทันทีด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวค่ะบอกว่าให้คุณพูดแบบนี้เนี่ยคุณกำลังมีเจตนาและทำให้สังคมเข้าใจผิด ว่าผมเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วหลังจากนั้นคุณชาดาร่ายยาวเลยทีเดียวค่ะไปดูบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ในสภากันเลยค่ะ
ชิกท่านหนึ่ง ได้เปิดรูปภาพผม นะครับ ได้เปิดรูปภาพผมแล้วก็เอามาโพสต์ ซึ่งส่อให้เกิดเจตนารมณ์ที่ไม่ดี ผมเนี่ยครับหลังจากอภิปราย เมื่อวันเลือกนายกรัฐมนตรี ครั้งแรก ผู้คนขอถ่ายรูปผมเนี่ยเป็นล้านคน แล้วการที่ผมจะร่วมกิจกรรมที่ดีงามก็ไม่ใช่เรื่องมันนั้นแต่ ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ส่อเจตนาที่ไม่ดี ไม่ดีอย่างมากสร้างความแตกแยกและคุณกำลังจะนำผมไปสู่ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน ผมเองไม่ได้คิดจะอภิปรายนะครับวันนี้ แต่อันนี้ผมเสียหาย เป็นการชี้จูงทางความคิด ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึก นั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญู มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และไม่ใช่ ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์ ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมไม่ใช่ ผมรอฟังท่านเมื่อเช้าท่านพูดกับผมว่าผู้อภิปรายพูดบอกว่าพี่ชาดาอยู่ฟังแบบผมอยู่ฟังวันนี้ผมฟังตลอดถือขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณก็ถือโทรศัพท์ฟังอยู่ตลอดเวลา ผมเรียนด้วยความเคารพเป็นการกระทำที่เสียหายมาก แล้วท่านประธาน อนุญาตได้อย่างไร มีบุคคลแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้เสนอ ท่านประธานอนุญาตได้อย่างไร แล้วถ้าผมจะเสนอแบบนี้บ้าง จะมีปัญหาไหม ผมไม่อยากพูดว่า เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติด้วย แต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานต้องมาขอโทษผม ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลาง การที่จะรูปบุคคลไหนออกมาผมไม่ฟ้องครับ ผมไม่ฟ้อง เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านทำท่านเรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ตั้งสติผมฟังมาก็รู้สึกดี ผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญ ท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทำผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการ มันมีขบวนการในประเทศนี้ ที่จะล้มล้าง ที่จะบั่นทอน อย่าพูดว่าไม่มีนะครับ ถ้าพูดกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมด ผมไม่อยากจะพูดแต่วันนี้หัวใจความรักชาติมันเต็มเปี่ยมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์และปากบอกว่าสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาฟังตรงกลางแต่สิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้ขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามครับ เลวทรามมากในความรู้สึกผม ผมเรียนท่านประธานครับและท่านประธานปล่อยภาพนี้ออกมาได้อย่างไรใครเป็นผู้อนุญาต ผมไม่ว่าสมาชิกหรอกครับ แต่ผมถามประธาน การอภิปรายอยู่ดีๆสร้างปัญหาเอง อย่าพูดว่าไม่มีขบวนการล้มเจ้านะครับมีครับ ผมพร้อมที่จะถ่ายรูปกับคนทุกคนที่ปกป้องสถาบัน แต่เขาจะไปทำอะไรผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว มันคนละเรื่อง คุณต้องมีสามัญสำนึกในการกระทำ อย่ามาพูดดูดีแต่ปฏิบัติไม่ดี เดี๋ยวผมจะลุกโต้ทุกคนเลยครับที่พูด จะลุกโต้เลยครับ อย่าครับอย่ามาขัดแย้งกับผม อย่ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่ามาเล่นใต้ดินกับผม แล้วเรียกร้องไม่ให้คนอื่นเรียกใต้ดิน ท่านประธานครับ ประธานต้องบอกผมว่าใครเป็นคนอนุญาต ประธานอนุญาตหรือประธานรัฐสภา หรือเจ้าหน้าที่ มีวิจารณญาณไหมมีสมองไหม ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ใช่สร้างสรรค์และไม่ใช่ปากพูดดีแต่การกระทำไม่ดี เราชอบพอกันครับความคิดเห็น ย่อมแตกต่างผมเข้าใจครับความแค้นของท่านเนี่ยเมื่อวันนี้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ผมเข้าใจ แต่ผมก็ไม่เคยสร้างความขัดแย้งกับพรรคการเมือง ผมถือว่านักการเมืองทุกคนความคิดเห็นต่าง ก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามาทำมือถือสากปากถือศีลครับ เรียนด้วยความเคารพท่านประธาน
ครับผม วินิจฉัยนะครับ ภาพที่ท่าน มานำเสนอเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนะครับเมื่อสักครู่ผม ไม่ได้ดูจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีการพาดพิงไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการนำเสนอแบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะหาคำตอบให้นะครับว่า อนุญาตเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับคืออย่างนี้นะท่านรังสิมันต์ครับผมว่าอย่าตอบโต้เลยนะครับก็ให้ผู้เสียหายเขามีโอกาสได้แสดงนะครับว่า เขาไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านได้นำเสนอนะครับคือผมอยากจะให้งานนี้นะครับเป็นงานแก้ปัญหานะครับแล้วก็สร้างสรรค์นะครับถ้าเราคิดว่าเราเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เอามาโต้กันเนี่ยนะครับ จากข้อที่เราจะแก้ไขมันจะกลายเป็นความขัดแย้งที่มากขึ้นนะครับ ผมขอความกรุณานะครับก็ อภิปรายอย่างสร้างสรรค์ให้อยู่ในประเด็นนะครับว่าจะหาแนวทางที่รอบคอบกว่านี้ได้ยังไงนะครับ
ท่านประธานสั้นๆทีเดียวครับ
เชิญท่านนิดนึงครับ
ผมคิดว่าจริงๆการที่ผมเอารูปขึ้นสไลด์นะครับผมก็ยื่นอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เข้าใจว่ามันก็คงจะต้องมีการพิจารณากันอย่างตามระบบ นะครับแล้วก็เมื่อมีการพิจารณาเนี่ย สุดท้ายก็เข้าใจเป็นน่าจะเป็นอำนาจของท่านประธานนะครับที่จะต้องเป็นผู้พิจารณาท่านสุดท้าย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าโดยทั่วไปการเอารูปถ่ายนะครับของท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับโดยทั่วไปมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วเพราะท่านมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงในสภา ก็ต้องขอบคุณท่านชาดานะครับจริงๆเนี่ยผม สะกิดท่านชาดานะครับบอกว่าท่านได้ดูนะครับเพื่อท่านจะได้ชี้แจง และผมก็คิดว่าท่านก็มีสิทธิ์ชี้แจงครับ แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงฮะ เพราะว่าผมเองนะครับถ้าท่านฟังการอภิปรายของผม และก็แม้กระทั่งการขึ้นรูปนะครับ ผมคิดว่าเราก็ไม่ได้ปรักปรำครับว่าท่านจะไปอยู่เบื้องหลังไม่มีประโยคจากตรงไหนเลยครับที่เป็นการปรักปรำ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องโน้ตเอาไว้นิดนึงครับท่านประธาน แน่นอนครับท่านอาจจะไม่ได้อยู่เบื้องหลัง แต่ผู้ที่เขาไปกระทำด้วยความรุนแรงต่างๆนะครับถ้าท่านประธานขึ้นรูปอีกสักครั้งแล้วดูประโยคที่เขาประโยคนั้นเป็นประโยค
ท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ
นิดเดียวท่านชาดาผมจะจบแล้ว ผมจะจบแล้วฟังนิดเดียวผมไม่ได้ปักปำอะไรท่านเพิ่ม
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมให้ท่านชาดายาวเลยนะครับ
นะครับ นิดเดียวนิดเดียวครับผมไม่ได้ปักปำอะไรท่านเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวผมให้ท่าน เอาให้เขาพูดจบก่อนนะครับเชิญครับ
ผม
ไม่ได้ปักปำเพิ่มแสดงว่าปักปำมาก่อนนี่
แก้ให้ท่านด้วยซ้ำ นิดเดียวท่านชาดาผมนิดเดียวจริงๆนะครับผมกำลังจะบอกว่าไอ้ประโยคที่พูดนั้นไม่ได้เป็นประโยคของท่านชาดา แต่เป็นประโยคของผู้ที่ก่อความรุนแรงแล้วเขาเนี่ยอาจจะคิดด้วยซ้ำไปว่าเขาเนี่ยได้รับ backup ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่มีคนอยู่เบื้องหลังเลยเขาเลยก็ได้และจริงๆกรณีแบบนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดี ผมเชื่อว่าเรานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยนะครับถูกโยงไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ตลอดเวลาทั้งที่การกระทำจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้มีในวันนี้คือสติฮะ คือสติหลายท่านเข้ามาเป็นผู้ใหญ่กันแล้วมีสติหน่อยเป็นหลักเป็นฐานให้กับบ้านเมืองนี้เพื่อที่เราจะได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความน่าหวาดกลัวนี้ออกไปให้ได้
ท่านประธานครับผมขออนุญาตครับในฐานะผู้ถูกพาดพิง
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เจตนา
เชิญท่านครับ
มันบ่งบอกถึงการกระทำครับ เจตนามันการกระทำบ่งบอกถึงเจตนาชัดเจน ผมเองเนี่ยผมพยายามวางวันนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเมื่อเช้าได้แสดงจุดยืนในฐานะคนอุทัยธานีก็จบไปแล้วนะครับ แต่ผมว่า กรณีเช่นนี้ มันเป็นกรณีที่ส่อเจตนาที่ไม่ดีครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณรังสิมันต์ โรม ว่าคุณบอกว่าโยงเส้นนู้นนี้ไม่จริงครับเรื่องนี้ ท่านทำคนเด็กๆก็คิดได้ นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรท่าน นะครับเพราะผมรู้จุดยืนท่านผมก็เข้าใจ แต่ผมเข้าใจว่าคนที่พิจารณาเรื่องนี้ ผมไม่ได้พูดถึงเขาผมพูดถึงว่าคนที่พิจารณาเรื่องนี้ ใช้อะไรคิด และมีหลักการอะไรคิด มีตัวหนังสือแล้ววันนี้กำลังอภิปรายเรื่องอะไรญัตติอะไร เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่อนุญาต ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับในความรู้สึก ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านทำเหมือนกับว่าคนพวกนี้ หรือคนที่ไม่ถูกต้อง ผมถือว่า เจตนามันชัดเจนแต่คนที่พิจารณา กฎหมายก็มีอยู่นะครับ คาดหน้าปิดหน้าก็ได้ แต่จะมาบอกว่าเพราะนั้นนักการเมืองถูกโยง แต่เจตนาท่านกำลังจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังถ้าผมอยู่เบื้องหลังแล้วสนุกกว่านี้เยอะ ผมบอกได้เลยครับ เรียนด้วยความเคารพครับอย่าทำให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในสภาอีก แล้วผมถือว่า ท่านไม่ใช้สติ ไม่ใช้สติในการพิจารณาการกระทำความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยความรู้สึกของ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกภายใต้จิตใจการยอมรับ ผมฟังท่านแรกที่พูดถึงเรื่องเหตุเรื่องของเสียหายการค้า นั่นแหละครับมันเป็นกระบวนการที่ผมไม่อยากจะพูดคนไทยทุกคนยอมรับได้ครับจะรอสักเท่าไหร่มีแผ่นดินอยู่มีแผ่นดินคุ้มกะลาหัว เมื่อเช้าผมพูดที่ถ้ารับไม่ได้ยอมรับไม่ได้ไปอยู่ประเทศอื่นครับผม
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะการเอาภาพคุณชาดามา แม้ว่าคุณรังสิมันต์ โรมเนี่ย จะมาอธิบายที่หลังนะ มาอธิบายภายหลังว่าอ๋อไม่ได้ตั้งใจที่จะเชื่อมโยงไปถึงคุณชาดาเพียงแต่ให้เห็นว่ากลุ่มนี้เขามีความรุนแรงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่อย่างที่คุณชาดาบอกแหละบางทีเนี่ย การพูดอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเจตนาว่าจะให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะคุณชาดาก็พยายามจะบอกว่า คือ ใครก็มาถ่ายรูปกับแกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้น คนที่มาถ่ายรูปกับคุณชาดาแล้วเขาจะเอาไปโพสต์อะไรยังไงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณชาดาเขาจะต้องไปรับรู้หรือไปเกี่ยวข้องด้วย ในตรรกะเดียวกันถ้าคุณรังสิมันต์ โรมคิดว่านี่คือความเกี่ยวข้องกันเนี่ยนะ ผมถามว่าแล้วที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะอดีตหัวหน้าพรรคของคุณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคคุณเนี่ย ไปถ่ายรูปกับตะวันนะไปให้กำลังใจตะวันเขียนจดหมายถึงตะวันเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกันไหมล่ะ คุณพิธา เวลาเขาด่าว่าพวกคุณอยู่เบื้องหลังคนกลุ่มนี้ ก็นี่ไงเขาก็เห็นกิจกรรมของพวกคุณหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนะแสดงออกไปในแนวเดียวกันนะพวกคุณพยายามจะเรียกร้องโอ้ต้องมีสติอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพวกนี้ก่อความรุนแรงเนี่ย นี่คุณถือดอกทานตะวันเนี่ย นะ คือให้กำลังใจอ่ะ วันนี้พอกระแสสังคมเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คุณไม่มาออกตัวแล้วเหรอ นะ คุณกลับบิดประเด็นว่าสังคมต้องมีสตินะแล้วคุณก็พยายามจะไปเบี่ยงประเด็นว่าสปปสเนี่ยพยายามจะใช้ความรุนแรงนะมีความ โหดเหี้ยมนู่นนี่นั่น แล้ว ทำไมคุณไม่ห้ามปราม คนที่พวกคุณ สนับสนุนเขาไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะคือการสนับสนุนเนี่ยไม่ใช่เสียหายนะแต่ว่า ผมไม่เคยเห็นพวกคุณบอกเลยว่าเฮ้ย พวกเราหรือน้องๆนะอย่าไปก้าวล่วงนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะไอ้กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยไปเผา ป้อมสัญญาณไฟจราจรตู้ของตำรวจจราจรเนี่ย ปาระเบิดโคมคามโคมคามผมไม่เห็นพวกคุณออกมาบอกหรือตำหนิเลยว่าเอ้ยไอ้พวกทะลุแก๊สทำไมคุณใช้ความรุนแรง นะแต่พอพวกนี้เขาโพสต์นิดนึงเก็บตะวัน ที่เคยป่วนฟ้าโอ้โหพวกคุณดิดดิ้นราวเป็น ผีโดนข้าวสารเสก นะ คือถ้าคุณมีหลักการคุณต้องใช้หลักการเดียวกันกับทุกๆกรณี นะครับอันนี้นี่ก็เป็นเหตุที่ว่าสภาทำไมถึงเดือดเมื่อวานนี้คือถ้าคุณรังสิมันต์ โรมไม่เอาภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณชาดาก็จะ ไม่ต้องลุกขึ้นอภิปรายเป็นยาวเป็น10 นาทีถูกไหม เหมือนที่คุณชาดาบอกแหละ
<chuckles>
เขากำลังจะไปกันได้ดีคุณดึงไปนอกเรื่อง เพื่อที่จะหาเรื่องเขาอะนะพอเขาโต้มาคุณก็เสียงให้อ่อยเปล่าไม่ได้จะเชื่อมโยงอะไร นะฮะ
แต่คำถามเหมือนที่คุณชาดาตั้งคำถามทีหลังอะค่ะที่ลุกขึ้นมาตอนหลังที่บอกว่า คนที่อนุญาตให้เอาภาพนี้ขึ้นมา คือปกติ ตอนที่รังสิมันต์ลุกขึ้นชี้แจงเขาบอกว่าภาพนี้ผ่านขั้นตอนตามปกติ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอาภาพนี้ขึ้นมา
อืม
มีการปกติเวลาก่อนที่จะเอาภาพไหนขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีการยื่นเพื่อขออนุญาตใช่ไหมคะ
ใช่
คำถามคือคนที่อนุญาตให้เอาภาพนี้ขึ้นมาบนหน้าจอแล้วประกอบการอภิปรายอ่ะคือใคร แล้วคิดอะไรอยู่
อืม
ไม่รู้หรือว่ากำลังอภิปรายในหัวข้ออะไร แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องหรือไม่กับหัวข้อที่อภิปรายอ่ะ
ก็ขนาดคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานใช่ไหมรองประธานสภาคนที่สองซึ่งมาทำหน้าที่ประธานในช่วงที่คุณชาดาอภิปรายเนี่ย ยังบอกเลยว่าเดี๋ยวผมต้องไปถามดูแล้วว่า กระบวนการ
คนอนุญาตเป็นใคร
มันอยู่ขั้นตอนไหนอะไรคุณพิเชษฐ์ยังงงๆเลยเนี่ยมาได้ยังไง
คุณพิเชษก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
คือก่อนหน้าคุณพิเชษฐ์มาเนี่ย คุณปฏิพัฒน์ทำหน้าที่ประธานก่อน
ค่ะ
อาเนี่ย
แต่เนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนกระบวนการเหมือนที่ประธาน ในขณะนั้นคุณพิเชษฐ์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบว่าใครเป็นคนอนุญาตให้เอาภาพนี้ขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็น
อืม
ประเด็นจะต้อง มาว่ากันในสภาแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นด้วยนะ มันไม่ใช่ประเด็นที่จะเอาไอ้เรื่องพวกนี้ขึ้นมาพูดอ่ะมันไม่เกี่ยวกับการมาปรึกษาหารือกันว่าจะถวายความปลอดภัยให้มากขึ้นในรูปแบบไหนยังไงเรื่องการถ่ายภาพร่วมกันของกลุ่มสปปส.กับคุณชาดาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย
อืม
เจตนาของคนที่อนุญาตให้เอาภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องการอะไร